วันนี้มาเยี่ยมเยียนจังหวัดสมุทรสาครนะ มีมะพร้าวโปรโมชั่น วันนี้มา
ร้านของป้าติ่งนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อยู่
ป้าติ่งครับมี YouTube อยู่
อ่าฮะ
ครับผม
โอ้ราคาเยอะมากเลยสดๆเลยใช่ไหมเนี่ยมาวันต่อวันเลยใช่ไหมฮะ
วันต่อวันครับอันนี้มา2 คันเหลือแค่นี้
โอ้ นะ ถูกมากเลยถูกมากเลย ใครแวะผ่านไปผ่านมาลองแวะมาดูนะฮะ นี่ครับโอ้โห น้ำหอมหวานนะครับ บ้านแพ้ว นะ5 บาทโอ้โห เดี๋ยวพี่ยกไว้ที่เอาเลย นะ8 บาทโอ้ถูกมากเลยขายดีไหมครับ
ขายดีครับ
ขายดีนะฮะ
2,000 3,000
นะใครแวะผ่านไปผ่านมานะฮะนี่ครับเบอร์ติดต่อก็มี นะฮะป้าติ่งนะมะพร้าวน้ำหอมนะ ฮะสายสี่ตัดใหม่นะครับ นี่เลย นี่เลย นี่เลยหั่นนี่เลย นี่วิธีการปอกแบบมืออาชีพมันต้องแบบนี้ นะฮะ
โอ้
เยอะไหมวันหนึ่งนี่ปอกเยอะไหมฮะ
เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่ใช่ไหมครับ
400-500เป็นพันนั่นแหละ
อ๋อเป็นพันเลยใช่ไหมครับ พันเลย นี่นะครับแวะผ่านไปผ่านมาลองแวะมาดูนะครับ ป้าติ่งนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะปลีกส่งมีหมดนะครับ สายสี่ตัดใหม่นะฝากไว้ด้วยใครผ่านไปผ่านมาอยู่ใกล้ๆติดกับกรุงเทพเลย นะ นี่เลยนี่เลยพอดีแวะผ่านมาครับแวะผ่านมานะครับได้สั่งไปแล้วนะสั่งไปแล้วแวะผ่านไปผ่านมา นี่เลย นี่ครับเอาเหมาไปนิดนึงเอาไปฝากครอบครัว